สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะไม่ได้มาสอนคณิตคิดเร็วหรือว่ามารีวิวสินค้าอะไรนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะก็คือเทคนิคการจำอักษรสูงกลางต่ำนั่นเองนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนลืมไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะในการจำอักษรสูงกลางต่ำบ้างนะคะพยัญชนะไทยเนาะก็มีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ จะแบ่งเป็นอักษรสูงทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ก็ดังแสดงเลย เทคนิคการจำนะคะ เราจะจำเป็นเรื่องราวนะคะ จะทำให้เราเนี่ยจำได้ดีมากขึ้นนะ ก็คือเราจะจำว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดนะคะ ให้ตรงขวดตัวข้างหลังเนี่ยเราจะใช้ขอขวดนะคะ ก็ให้นึกถึงขอขวดเข้าไว้นะ แล้วก็ อาจจะจำเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ อันนี้เอาตัวอย่างรูปมาให้ดูด้วยนะคะ ก็คือ ผีใช่ไหมเอาถุงข้าวสารฝากถุงข้าวสารมาให้ฉันได้ศึกษาฐานขวด ซึ่งจะลองดูซิว่าข้าวสารเนี่ยมันจะใส่เข้าไปในขวดแล้วเนี่ยฐานขวดตรงนี้มันจะมีความแข็งแรงเพียงพอไหมที่จะรองรับข้าวสารของผีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้วเนาะอักษรสูงต่อมานะคะอักษรกลางนะคะก็จะมีทั้งหมด9ตัวเนาะอันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะจำกันได้แล้วแหละเพราะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองโอ้โหน่าสงสารเด็กมากนะคะ ก็ไก่ก็คือกอไก่ก็คือไก่เนาะจิกก็คือจอจานเด็กตายนะคะอาจจะมีตัวคำว่าเด็กนะคะก็คือเด็กกับดอชดานะเราจะใช้คำว่าเด็กในการที่จะเป็นเทคนิคการจำด้วยโดยเป็นเสียงดอเหมือนกันนะคะก็ให้นึกถึงคำว่าแต่ให้นึกถึงตัวดอชดาด้วยนะคะอย่านึกถึงแต่ดอเด็กอย่างเดียวนะส่วนตายนะคะก็คือมันเป็นเสียงตอเต่าเนาะก็ให้นึกถึงเสียงตอเหมือนกันก็คือตอประตักด้วยนะคะ ก็มีตรงนี้เนาะที่จะต้องคิดถึงที่ไม่ใช่เป็นดอเด็กหรือว่าตอเต่าอย่างเดียวนะส่วน ตัวอื่นก็ตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะก็คือบนก็บอใบไม้เนาะปอปลาก็ปากแล้วก็โอ่งนะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะอักษรต่ำนะคะจะมีทั้งหมด24ตัวอันนี้เพื่อนๆจะจำก็ได้หรือว่าไม่จำก็ได้เพราะว่าถ้าเราสามารถจำอักษรกลางแล้วก็อักษรสูงได้แล้วเนี่ยที่เหลือมันก็คืออักษรต่ำนั่นเองแต่ถ้าหากใครจะจำก็ได้นะคะเราก็จะมีเทคนิคให้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งอักษรต่ำเนี่ยมันก็จะแบ่งไปอีกเป็นอักษรต่ำคู่อักษรต่ำเดี่ยวค่ะเดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเนาะอักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มันมีเสียงคู่กับอักษรสูงนั่นเองนะคะอย่างเช่นเสียงคอใช่ไหมคอควายคอคนคอระฆังอย่างเงี้ยเวลามันเทียบกับอักษรสูงมันก็จะเสียงใกล้เคียงกันกับเสียงขอเห็นไหมขอคออย่างเงี้ยเสียงมันจะใกล้เคียงกันนะคะใช้ทำอะไร ก็คือใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ให้ครบทั้ง5เสียงนั่นเอง เดี๋ยวจะมาทำการสอนอีกคลิปหนึ่งนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์เนาะ อันนี้เสียงชอนะคะ ก็จะใกล้เคียงกับเสียงฉอฉิงนั่นเองในอักษรสูงนะ เสียงซอก็จะใกล้เคียงกับเสียงสอนะคะ เสียงทอก็ใกล้เคียงกับเสียงถอนะคะ พอก็ใกล้เคียงกับเสียงผอนั่นเอง ฟอก็ใกล้เคียงกับเสียงผอ ฟอประมาณนี้หอก็ หออย่างเงี้ยนะคะก็คือเสียงที่มันใกล้เคียงกันใช้ในการผันวรรณยุกต์นั่นเอง เทคนิคการจำอักษรต่ำคู่นะคะ เราจะจำว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างฮอนั่นเอง แล้วก็นึกถึงภาพพ่อค้านะคะโอ้ฟันสีทองมาเลย มาซื้อช้างฮอเนี่ยช้างก็แบบเป็นช้างฮอเหมือนมันเป็นเหมือนภาษาจีนประมาณแบบอะไรประมาณนี้นะหรือก็จำไว้นะคะจำเป็นสตอรี่จำเป็นรูปภาพแบบนี้มันจะทำให้เราจำได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ คืออักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวจะมีทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะ เราก็จะจำว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโรกนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะได้ยินประโยคนี้อยู่แล้วแหละเนาะเราก็จำทีละตัวงูก็คืองูเนาะใหญ่ก็คือยอหญิงก็คือ ยอนอก็คือนอนอย่างเงี้ยอยู่นะคะ อยู่ไม่ใช่ออ่างนะ อยู่จะเป็นยอยักษ์นะคะ อย่าจำสับสนนะบางคนแบบว่าอุ้ยเคยจำแต่ตัวหน้าตัวหน้าอยู่ออ่างหรือเปล่าไม่ใช่นะออ่างอยู่ในอักษรอะไรคะบนปากโป่งอยู่ในอักษรกลางนะคะ นอก็นะก็คือนอเนนนะคะริมก็รอเรือวัดก็วอแหวนโมก็มอมานะคะลีก็รอสุราเนาะโลกก็รอลิงนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคการจำอักษรสูงกลางต่ำนะคะ ง่ายๆเลยนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองกลับไปทบทวนดูเนาะถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองนะคะ